ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ สุภาพฟาร์มครับ พิกัดกะบ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดครับ นี่ครับแม่ลูก ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านฝนตกเบิดมื้อเบิดคืน ตกแฮงซ้ำ โทรมาหลายหรอก ไปส่งให้บ่ได้แล้วครับ ฝนตกแฮงไกลพร้อม ย่านน้ำป่าไหลหลากครับ เอาใกล้ๆบ้านพี่น้องเด้อครับ จะเกิน 100 โล 200 โล เอาใกล้ๆบ้านเฮาครับพี่น้องเด้อ ส่งฟรีครับ ต้นสูงแม่ 145 บวกลบครับ งัวลูกแรกครับ ได้สดครับ รับประกันแข้งขาให้ 15 มื้อพี่น้องเด้อ คุณลูกสาวครับ 6 7 8 เดือนครับ งามๆครับ เปิดราคาไว้ 17,500 ครับ ด่วนๆเลยครับ ขายออกไปครับ อยู่หลายมื้อแล้วครับ ปล่อยกินหญ้านะมันแท้ครับ กินหญ้ากินข้าวธรรมชาติเลย เดี๋ยวต้นสัตว์ ลูกงามครับ ยาวอาลาดครับ ก็ลูกก็ครบแล้วพี่น้องนะ 17,500 ครับ นี่ ส่งให้ฟรี บ่เกิน 200 โลนะครับ ครับ ไกลหลายก็บ่เหลือหยังล่าครับ นี่ครับ กินหญ้าดีโพดครับ หิวหญ้าเฮ็ดหญ้า ว่านบ่ได้กินหญ้าฝนตก บอกกินหญ้าบ่ได้ ครับ สดดีครับ ได้เครื่องดำเครื่องบดเครื่องดำเปื้อๆครับ ออกมากินหญ้าน้ำแท้น้ำโคกครับ ลูกสาวอีกที่หนึ่งครับ ลูกสาว เครื่องดำเปื้อๆพี่น้องนะครับ กกหางงามดี หัวหางลามเดียวครับ เลยขอเข้าลงมาครับ 17,500 ครับ ด่วนๆครับ ตกอีกบ่มื้อ บ่แน่คือกันล่ะครับ มืดอยู่ ตกอยู่ล่ะ แต่สิเบาบางแน่ล่ะ แจ้งแน่อยู่ บ่คุ้มปานใดครับ 17,500 เอาบ่ยาวนะครับ จัก 2-3 นาที เป็นคลิปด่วนๆ คลิปพิเศษครับ ผู้ใดโทรก่อนได้ก่อนครับ ส่งให้ฟรีบ่เกิน 200 โลครับ บ่อยากแล่นไกลปานใดครับ อันตราย ฝนตก น้ำป่าไหลหลากครับ ใกล้บ้านเฮาครับ ครับผม ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ